หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า4ไล้ฟ์ 25% สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก 64% เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ทุกวันนี้คุณเชื่อไหมว่า คนเราเนี่ยกลัวโรคระบาดของไวรัสมากเลย ทุกคนก็อยากมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor ผลิตภัณฑ์ที่เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดในโลกตอนนี้ที่ 437% และมีจำหน่ายขายกันในหมู่สมาชิกจากสมาชิกสู่สมาชิก และกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นโดยตลอด เพราะว่าคนกลัวโควิด -19 นั่นเองนะครับ โอกาสกับการเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มภูมิคุ้มกันของบริษัท4ไล้ฟ์โดยผ่านวิทยุออนไลน์ ปัญหาของการเริ่มธุรกิจก็คือการเรียนรู้ธุรกิจ เกือบทุกคนไม่อยากเดินทางไปอบรม เพราะว่าเสียเวลา และก็อาจจะไปเจอ upline ที่ยังไม่เก่งในเรื่องของธุรกิจด้วย ปัญหาของคุณเกิดขึ้นแน่นอนนะครับว่าคุณจะไปหาความรู้มาจากที่ไหน ดังนั้นวิทยุออนไลน์จึงเป็นทางออกให้กับคุณ และสำหรับสมาชิกของคุณ วิทยุออนไลน์ฟังกันได้ทุกที่ อัดแน่นด้วยสาระของเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน และเรื่องของผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ Transfer Factor วิทยุออนไลน์เพื่อธุรกิจ4ไล้ฟ์เราทำขึ้นเพื่อให้สมาชิกได้ใช้ฟรี เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกโดยเร็ว คุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับวิทยุออนไลน์ได้ดังนี้ 1. เป็นแหล่งสำหรับการเรียนรู้ของคุณเอง ฟังบ่อยๆ ฟังประจำ ฟังจนรู้จนสามารถเอาไปพูดต่อได้ 2. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของสมาชิกในทีมของคุณ คุณไม่ต้องเก่งก่อนแล้วค่อยชวนคน คุณสามารถชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจได้เลย ให้วิทยุออนไลน์ สอนเรื่องผลิตภัณฑ์ และธุรกิจให้กับสมาชิกของคุณเอง 3. ใช้วิทยุออนไลน์เป็นสถานที่โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าของคุณให้กับลูกค้าของคุณได้รู้ได้ทราบกัน 4. เว็บไซต์นี้คุณสามารถนำไปโปรโมทและชวนคนมาร่วมธุรกิจได้ 5. สมาชิกของคุณก็สามารถที่จะนำเอาเว็บไซต์นี้ไปให้ต่อกับสมาชิกคนอื่นๆได้ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการขยายสายงานได้เป็นอย่างดีนะครับ สนใจอยากร่วมธุรกิจลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะโทรศัพท์สอบถามเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า4ไล้ฟ์ 25% สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก 64% เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ